Welcome.
สัตว์กูให้มึงแท็กเดียวพอไอ้เหี้ยไอ้กระจอก มาไอ้กระจอกมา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 สัตว์มาไอ้หัวเลยมา เออเออ เออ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  ควาย ลำพังมานั่งฟรีไม่แม่มึงควรจะภูมิใจเนาะไอ้เหี้ยกระจอกเดี๋ยวกูสับสอกเข้าหน้าอย่ามาบ้าใส่กูกูแรปดีไม่มีโตที่แรปกันแรงกูจ่ายเลยเขาเจ้าซักข้อหลุดเดี๋ยวกระจอกควยมึงก็ได้ไปเดี๋ยวหน้าตาบัลลังก์ปีหน้าหิวอันดำจัดนะเขากระจอกเหี้ยสำหรับของตัวเองกูสัตว์เปี้ยเข้าหน้ามึงตายเหี้ยโชว์ควายตายจริงนะครับน้ำหน้ายังไม่มีที่จะมาด่าเดี๋ยวกูด่าหูจีกูกระจอกตายไปได้เขาเหี้ยโสโครกโสกลางหน้ามึงก็โดนกูด่าฟรีไปนะครับจอกเหี้ยหน้าตาก็ไปแล้วก็ปีหน้าหีคอดำสลังของเปียจัดนะควายตายไปนะครับมานั่งอ่านสคริปต์ใส่กูแต่มาตายฟรีควายกระจอกสไตล์ไม้กลางกระจอกจัดเลยครับเหี้ยไอ้ควายโสโครกโสกลางหน้าหีอัปปีคอดำสลัมคองเปียมกระจังจัดไอ้หน้าเหี้ยไอ้อ้วนปลาดุกป่าเดี๋ยวกูด่าตายฟรีหน้าหีคิดคำตามแตงควายกระจอกตายไปนะครับไอ้สองหน้าไม่ถึงกูสักนิดนะครับตายไปนะครับไอ้เด็กเหี้ยแล้วพี่มึงกับมึงช่องฉ่อยเดี๋ยวกูต่อยหน้าที่มันก็จอกตายไปนะครับสภาพกลางจับมาลำตัดใจกูหน้าตาก็อ้วนเดี๋ยวกูช้อนหน้ามึงหงายทำพ่อมึงหายไปในส้วมไอ้กูจอกตามไปนะครับไปต่อยไอ้หน้ากลางจับบอกกูนั่งอ่านคลิปสภาพมึงไม่นั่งอ่านคลิปแต่กูเดี๋ยวกูดิดหน้ามึงกระจอกเว้ยมึงดูกูอย่างโฟยเหี้ยแต่มึงคำทำกูไม่ได้เพราะมาสมองไปมึง10%ของมึงไอ้กระจอกเหี้ยตายไปนะครับจอกเหี้ยมานั่งสีมันใส่กูนะครับตายไปกระจอกดาบไปนะครับจอกเหี้ยไม่สู้กูสักนิดนะครับสภาพกูจอกเลยไม่ใช่กระลาหัวทำไมมึงกระจอกหนานี้มึงดูกับกูเลยอย่างโฟยแต่มึงคงคิดว่าทำผมกูไม่ทันแล้วว่ามึงตายไปกระจอกเหี้ยมากูอย่างโฟยกระจอกเหี้ยตายไปไอ้เด็กเหี้ยไม่จะขำหาแม่มึงไอ้คนกระจอกเหี้ยมึงดูกับอย่างโฟยกระจอกเหี้ยแล้วไม่ต้องมีแบบแล้วมึงกระจอกใช่ปะไอ้เด็กเหี้ยขำไปนะครับเพื่อนที่ไหนได้กระจอกมากไอ้เด็กเหี้ยใช่ปะหาไอ้หัวหลิมควยรู้มือนะยัดแม่ใช่ปะเขาจะเอากระดิ่งมาควยกระจอกหน้าตากับปลากระปีหน้าหีอ้วนดำสลับของเปียมจะมาด่ากูเถอะมึงโดนกูรีตายกระจอกแน่ควายกระจอกไอ้ปลาดุกป่าไอ้เหี้ยไอ้ควายปลาช่อนไอ้เหี้ยไอ้ควายแม่งด่ากูบอกกูว่านาขนาดนั้นแม่งกูเวลาป่าสมาธิปลาช่อนมันไอ้ควายกระจอกเหี้ยนั่นนะมีคมเลยกระจอกเหี้ยพ่อเป็นวินอยู่ท้ายซอยแล้วกระจอกโดนบูลลี่ตายครับจอกเหี้ยพ่อขับแท็กซี่นะไม่ส่งงวดรถเขาโดนเขาตบหัวทิ่มนะกระจอกควายคิดว่ากูไม่รู้นะครับไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้เด็กมีปมไอ้เด็กมีปัญหาไอ้เหี้ยพันยาเส้นนะกระจอกโดนบูลลี่ตายนะครับกระจอกเย็ดแม่กูเอากอง19 เจน 5ยิงหัวพ่อมึงกระจอกใช่ปะกูรู้แล้วอย่างโฟเลยกระจอกคิดว่ามึงยังทำไม่ได้เลยกระจอกว่ามึงตายไปกระจอกมึงรอพ่อเหมือนควายมึงก็แล้วมันดีสัตว์มึงแล้วก็แล้วตรงมีกูแล้วบีใส่มึงเลยกระจอกเหี้ยไม่เป็นฟรีไม้ตายฟรีกระจอกนะบ้าเหี้ยจะมาทำโชว์แล้วนะครับที่ไหนนะสู้กูไม่ได้สักนิดนะครับนั่งฉ่อยกูฟังนะครับตายไปครับกระจอกเหี้ยพ่อมึงก็จะมาโฟเหี้ยอะไรกระจอกเหี้ยดับไปนะครับกระจอกเหี้ยมึงดูกับแล้วอย่างตึงนะครับกระจอกเหี้ยรอพ่อเหมือนสัตว์ตายไปนะครับเหี้ยดับไปนะครับเด็กเหี้ย สัตว์รู้มือ